โบราณ ป้ายสสปกามาศเจริญพันธ์นะ มาแล้วครับสวคหกเก้า โดยรถคอกหมูโบราณโอ้ หลังคาก็มีอ่ะโบราณนะสมัยแต่ก่อน รถ บรรยากาศเดิมเป็นค่ายลูกเสือ ขณะนี้เราอยู่ที่คชาบุรินทร์นะครับ ตำบลเมืองลิง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์เป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ สวยงามครับปรับจากค่ายลูกเสือเดิม เป็นแหล่งท่องเที่ยว จะมีบริการ หลายอย่างนะครับทั้งรถ รถไฟ รถไฟเล็ก มีสวนนกยูง นกยูงมีเป็นร้อยร้อยตัว ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรม มีเรือกระด้งให้พายเล่น มีรถไฟรถรางรถไฟ บริการนั่งรถ นี่ เนี่ยมีช้างเดินผ่านอย่างสวยงามเลย ชาวคุยชาวเลี้ยงช้างเป็นลักษณะนี้แหละ คนทยอยมาทั้งวันเดินไม่ไหวก็จะมีรถเข็นบริการเลยครับรถเข็น ให้จัดไว้ในนี้สำหรับผู้แก่ผู้เฒ่า แข้งขาไม่ดี ที่พื้นที่สามร้อยกว่าไร่ในบริเวณนี้ เพื่อนสวคหกเก้าเจ้าของวันเกิด นิรุตเจริญพันธ์ นี่ก็เรือกระด้ง เรือกระด้งที่เป็นจากไม้ไผ่ มาสาน สานแล้วก็ลงด้วย ชันไม่ให้รั่ว ตอนหลัง <laughs> นี่ท่านท่านกนิกาเจริญพันธ์ครับท่านก็ เอ้ท่านมีความสุขมากวันนี้ วสมศักดิ์เจริญพันธ์ ซึ่งเกิดในวันนี้สิบสี่ เมษายน วันนี้ก็เป็นวันยก ยอดฉัตร ที่วัด บ้านขนมมารินนะครับชาวบุรีรัมย์
เขามีแต่เรานะครับกับความสุขและธรรมชาตินะครับ กาและประกามาศนะครับที่ มอบแก่เราเพราะที่นี่ไม่มีเขาหาดทรายไม่มีมีแต่น้ำใสธรรมชาติและความสุขอย่างเดียวนะครับเรา
วันเกิดสวภรรยาซื้อรถให้เลย เก้าศูนย์แปดหนึ่ง โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ที่ท่านสสกนิกานะฮะ มอบให้ ท่านสว วิรุธเจริญพันธ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาด้วย
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับแลนด์ครูเซอร์โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์
เจ้าของวันเกิด
เก้าศูนย์แปด
เอาไปนะ อ้าวพานั่งชมละพานั่งชมละ สิบกว่าล้านครับคันนี้